ในส่วนของทางวัดนะครับอาหารก็จะมีจำนวนจำกัดนะครับแต่ในส่วนของข้าวมันไก่ที่เราเตรียมมาไว้นี่คือยังไงก็เพียงพอในการแจกนะครับ ขณะนี้ก็ ทางนี้ คนละสามห่อนะครับข้าวมันไก่นะครับร้อนๆจากร้านมิดไนท์ไก่ตอนะครับแยกวัดกลางนะครับถ้าถ้าท่านใดทานแล้วติดใจในรสชาติมีโอกาสก็ไปอุดหนุนพี่ก็ได้นะครับ ร้านนี้ขึ้นชื่อนะครับความอร่อยความสะอาดนะครับ ครับขณะนี้ก็ เวลา ประมาณห้าโมงนะครับก็ต้องขออภัยวันนี้เริ่มช้านิดนึง ครับเริ่มได้เลยครับแจกได้เลยครับเข้ามารับได้เลยครับ นะครับทาง ท่านรับอาหารสดแล้วนะครับถ้ามีความต้องการนะครับ รับเล้งนะครับหรือว่ากระดูกหมู หรือว่าไส้นะครับก็ หนึ่งถุงนะครับรับไปพอทานนะครับคือปริมาณหนึ่งถุงเนี่ยมันเยอะนะครับจริงๆถ้าถ้ามาครอบครัวเดียวกันผมอยากให้รับไปแค่ถุงเดียวพอนะครับเพราะว่าคนมาทีหลังเดี๋ยวจะไม่พอนะครับเพราะว่าเราไม่ได้แบ่งเลยเพราะว่าถุงหนึ่งมันเยอะมากนะครับเอาเอาไปแค่พอทานนะครับ ต้องขอขอบพระคุณเจ๊หมวยนะครับเขียงหมูทาง ทุ่งพระเมรุนะครับได้บริจาคเข้ามาในโครงการของท่านหลวงพ่อนะครับผ่านคุณโจ้ยนะครับ นะครับรับอาหารแล้วกราบขอบพระคุณขอบพระคุณไหว้ขอบคุณนะครับพี่ๆคุณลุงคุณป้านะครับเพื่อแสดงความขอบคุณนะครับในการที่ได้ ปรุงอาหารแจกนะครับ ข้าวข้าวเอาไว้ด้านล่างนะครับเพื่อที่จะได้ไม่ไม่ทับนะครับเพราะว่า เอาเอาข้าวไว้ด้านล่างนะครับหนู ท่านที่ที่มารับนะครับเอาข้าวไว้ด้านล่างนะครับเพราะว่าแกงถุงของเราใหญ่นะครับถ้าท่านเอาเอาถุง เอาถุงไว้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแตกนะครับ นะครับอย่างที่เห็นนะครับปริมาณเยอะมากนะครับ ในหนึ่งครอบครัวนี้พอทานสบายๆนะครับวันนี้ยังมีของสดที่นำกลับไปทานนะครับถ้าท่านใดที่มีครัวนะครับที่ที่ที่มีครัวที่มีปรุงอาหารท่านรับไปนะครับแต่ถ้าท่านไม่มีครัวนะครับไม่ได้ทำอาหารทานนะครับขอความกรุณา ให้สิทธิ์ของคนที่อยู่ข้างหลังที่เขาทำอาหารทานนะครับ นะครับเพื่อ จะได้ถ้าท่านเอาไปแล้วมันไม่ได้ทานมันก็เสียดายนะครับ ขณะนี้ก็ในวันอาทิตย์ที่สิบเดือนสิบนะครับเป็นวันดีเลยทางซ้ายมือเลยนะครับคุณป้ารับ กระดูกหมูถ้าต้องการนะครับ วันนี้เมนูที่แจกที่หลวงพ่อปรุงแจกนะครับกระเพาะปลานะครับมีขนมหวานนะครับ มีแกงจืดต้มฟักนะครับแล้วก็มีข้าวมันไก่มีขนมหวานมีน้ำดื่มนะครับ แจกให้กับสำหรับคนที่ยังเดือดร้อนอยู่ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในช่วงนี้นะครับ อาหารหนึ่งถุงแต่ละถุงที่มอบให้นะครับด้วยความตั้งใจด้วยความเมตตาของท่านหลวงพ่อนะครับที่ยัง เห็นความเดือดร้อนของญาติโยมนะครับ เยอะมากนะครับ ช่วยเร่งเวลานิดนึงเพราะวันนี้รอนาน บางบางท่านเขารออยู่นะครับก็ต้องขอขอขออภัยคนที่มารอในช่วงเวลา ก่อนหน้านี้นะครับวันนี้อาจจะใช้เวลานิดนึง แถววันนี้ยังยาวนะครับก็คิดว่าน่าจะอาหารน่าจะพอนะครับ เด็กๆที่มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับถ้าเป็นอยู่ในครอบครัวเดียวกัน ลองพิจารณาหน่อยนะครับอาหารที่เอาไปทานผมว่าน่าจะเพียงพอนะครับ รับเอาไปแค่พอทานนะครับคุณป้าน้ำจิ้ม นะครับ เอาข้าวใส่ข้างล่างก่อนก็ได้นะครับคุณป้านะครับจะได้ จะได้ไม่ทับแตกนะครับ วันนี้อาหารที่ทำแจกก็เยอะมากนะครับ ก็ได้ช่วยแบ่งเบา สำหรับคนที่เดือดร้อนนะครับได้มีอาหารนำไปทานนะครับ แล้วก็ช่วยลดรายจ่ายสำหรับคนที่ทำงานหาเช้ากินค่ำนะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์ในช่วงนี้ รัฐบาลได้เปิดคลายล็อกในจุดต่างๆแต่หลายธุรกิจภาคส่วนก็ยังประสบปัญหาอยู่นะครับคนกินแรงรายวันนะครับอย่างอย่างในใกล้ๆพื้นที่คนทำโต๊ะอะไรพวกนี้เท่าที่พูดคุยก็ยังตกงานอยู่นะครับช่วงนี้ก็ยังจัดงานไม่ได้ก็หลายๆภาคส่วนนะครับยังตกงานหรือว่าบางคนเป็นครอบครัวที่ยากจนอยู่นะครับก็สามารถที่จะ ตรงจุดนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ บรรเทาความเดือดร้อนนะครับเป็นเวลาสามเดือนที่ท่านหลวงพ่อได้ ช่วยเปิดโรงทานในการแจกอาหารนะครับ เชิญเลยครับคุณลุงครับ ทุกท่านเตรียมถุงมาด้วยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ ฉีดฉีดเอยาฆ่าเชื้อแล้วก็เข้ามารับได้เลยนะครับเมื่อ พี่กี้ฉีดฉีดยาวๆเลยก็ได้ครับเพื่อไม่ลืมจะได้เร็วไม่ต้องรอฉีด ฉีดทั้งแถวได้เลยครับฉีดก่อนได้เลยนะครับ ฉีดแล้วก็ท่านรับอาหารเสร็จแล้วก็เดินข้างๆนะครับมีกระดูกหมูหรือว่าจะเป็นตือฮวนนะครับเลือกไปคนละหนึ่งถุงนะครับ ขอขอบคุณ เจ้าภาพนะครับผู้มีจิตเมตตาผมจำชื่อไม่ได้ก็คือมีหลายภาคส่วนที่ได้บริจาควัตถุดิบมาตลอดระยะเวลาสามเดือนนะครับในโครงการ แจกอาหารเพื่อ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับ ส่วนใหญ่ผู้ที่มีจิตเมตตาก็อยู่ในพื้นที่นะครับก็จะได้ มอบทั้งวัตถุดิบทั้งปัจจัย ทั้งเงินนะฮะหลายๆส่วนทั้งเครื่องปรุง สนับสนุนในการ จัดทำอาหารในโครงการครั้งนี้นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณ บุญกุศลที่ท่านได้มอบมานะครับขอให้พบแต่ความสุขความเจริญนะครับปลอดปราศจากโรคภัยอันตรายทุกสิ่งทุกอย่างในครอบครัวนะครับ คนที่ได้รับในวันนี้นะครับ ผมอยากจะเน้นย้ำทุกครั้งทุกทุกครั้งนะครับก็วันนี้เราเป็นผู้รับนะครับเมื่อเราเป็นผู้รับสักวันหนึ่งเราเข้มแข็งเรายืนหยัดขึ้นได้ เราก็สามารถที่จะเป็นผู้ให้ได้เช่นกันนะครับ สังคมจะอยู่ได้ร่มเย็นก็ด้วยความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับความเกื้อหนุนนะฮะความมีเมตตานะครับ การอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับด้วย ความเมตตาด้วย สำหรับท่านที่ ชมไลฟ์สดของทางวัดนะครับตอนนี้เรามีไลฟ์สดในเพจของทางวัดม่วงตะลดนะครับก็ประชาชนตอนนี้ก็น่าจะพอสมควรอาหารเรายังมีนะฮะก็สำหรับใครที่ ต้องการที่จะรับอาหารแจกนะครับสามารถที่จะเดินทางมาได้นะครับตอนนี้ที่โดมหน้า วัดม่วงตะลดนะครับท่านหลวงพ่อกำลังแจกอาหารอยู่นะครับ ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมไปนะครับเกี่ยวเนื่องกันสำหรับใน วันตักบาตรเทโวโรหณะในวันที่ยี่สิบสองนะครับผมแอดมินขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมเป็นข้อมูลเอาไว้สำหรับท่านที่อยู่หน้าที่นี้แล้วก็สำหรับท่านที่ได้รับชมเพจ ไลฟ์สดทางเพจของทางวัดม่วงตะลดนะครับ วันศุกร์ที่ยี่สิบสองตุลาคมนะครับทางวัดเราจะมีการตักบาตรเทโวซึ่งเป็นประเพณีแล้วก็เป็นวิถีของทาง พุทธศาสนาของเราในการที่จะจัดงานนะครับ ปีนี้ด้วยสถานการณ์โควิดนะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบในการที่จะ ตักบาตรนะครับปกติเราจะมีพิธีการ ท่านหลวงพ่อก็จะมีการเดินออกมาจากทางโบสถ์นะครับมีพิธีทางสงฆ์แต่ปีนี้ก็ด้วยความเรียบง่ายแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของทางญาติโยมและก็ทางเจ้าหน้าที่ทางวัดและทุกๆฝ่ายนะครับ สามารถที่จะมาทำบุญ สามารถที่จะทำบุญมาทำบุญถวาย อาหารนะครับอาหารแห้งนะครับณจุดตรงนี้เลยนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสองเมื่อถึงวันที่ยี่สิบสองนะครับเราจะสลับมาจัดที่ตรงนี้นะครับท่านที่เดินทางมา ตักบาตรนะครับใส่บาตรนะครับก็จะมีพระที่จะคอยรับ ข้าวสารอาหารแห้งของท่านณอยู่จุดนี้นะครับปีนี้จะไม่มีการเดินเหมือนทุกปีนะครับสำหรับท่านที่เดินทางมาแล้วในเวลา แปดโมงครึ่งนะครับเริ่มก็สามารถที่จะ นำอาหารแห้งมาใส่บาตร กับพระภิกษุที่ที่รออยู่ในในโดมนี้ได้นะครับเมื่อใส่บาตรเสร็จแล้วก็สามารถที่จะเดินทางกลับได้เลยนะครับ มีรายละเอียดเล็กน้อยก็คือสำหรับปีนี้ก็คือท่านไม่ต้องแยกไม่ต้องแยกกล่องสมมุติว่าท่านนำอาหารแห้งมานะครับบะหมี่สำเร็จรูปก็ท่านสามารถที่จะทำบุญร่วมกันถวายเป็นกล่องไปได้เลยนะครับเพื่อที่จะง่ายต่อการจัดเก็บของทางวัดนะครับเพราะว่าปีนี้เราเราไม่ได้มี คิวในการที่จะแยกนะครับเพราะจะใส่ในจุดเดียว เวลาในการที่จะ เก็บ บรรจุเอาไว้เก็บเก็บเข้าใน ในคลังนะครับก็จะได้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปเสียเวลาในการที่จะมาแพ็คใหม่นะครับสิ่งของอาหารแห้งที่ทุกท่านได้นำมาทำบุญใน วันตักบาตรเทโวโรหณะของทุกปีนะครับส่วนหนึ่งก็จะไม่ใช่ส่วนหนึ่งเกือบจะทั้งหมดนะครับมีบางส่วนที่ ก็จะเก็บเอาไว้กระจาย แบ่งในสัดส่วนนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือจะนำไปเป็นประโยชน์นำไปใช้แจกจ่ายกับผู้ที่ มีความเดือดร้อนในพื้นที่ต่างๆนะครับที่ผ่านมาทุกปีใครที่เป็น เอฟ ซี ติดตามเพจของทางวัดก็จะเห็นนะครับก็หลวงพ่อได้นำอาหารแห้งนะครับข้าวสารอาหารแห้งไปแจกในพื้นที่ถิ่นทุรกันดารนะครับแต่ปีนี้คือเป็นช่วงสถานการณ์โควิดก็อาจจะมาแจกที่วัดด้วยสถานการณ์ความเหมาะสมต่างๆก็คือดูสถานการณ์อีกทีแต่ บอกได้เลยว่า ท่านที่ได้มาทำบุญที่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะได้ช่วยเหลือสังคมนะครับข้าวสารอาหารแห้ง ต่างๆเนี่ยก็คือจะได้ส่งมอบจะได้นำไปช่วยเหลือสำหรับผู้ที่ลำบากผู้ยากไร้ผู้ป่วยติดเตียงนะครับคนที่ด้อยโอกาสในสังคมนะครับคนที่ เป็นผู้สูงอายุคนแก่คนชราที่ไม่มีลูกหลานดูแลตรงส่วนนี้ก็คือจะ หลวงพ่อก็จะได้นำไปแจกได้นะครับ อ่าค่อยๆนะครับไม่ไม่ต้องรีบทยอยทยอยตอนนี้ข้าว หลวงพ่อแจ้งว่ากำลังห่ออยู่นะครับอาจจะใช้เวลานิดนึงทุกคนได้หมดนะครับ ยืนรอนิดนึงนะครับ นะครับ ใครที่ได้รับแล้วนะครับสามารถที่จะเดินทางกลับได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับสำหรับ คนที่มาอยู่ข้างหลังนะครับ ก็อาหารยังมีให้ให้ ยังมีแจกสำหรับทุกท่านนะครับ แต่ตอนนี้ ข้าวกำลังห่ออยู่มาร้อนๆเลยห่อไม่ทันนะครับทยอยทยอยกันไป สักครู่นะครับ ใครที่ยัง มาแล้วก็ เข้าคิวต่อแถวด้านท้ายได้เลยนะครับ นะครับครั้งนี้ ก็ในโอกาสพิเศษวันนี้มี วันนี้วันอาทิตย์นะครับก็จะมี อาหารพิเศษพิเศษมาเพิ่มเติมก็คือยังมีข้าวมันไก่จากร้านมิดไนท์ไก่ตอนนะครับ เจ้าของร้านได้บวชเรียนที่นี่นะครับก็ได้นำ ได้ได้ ทำอาหารมาแจกนะครับแล้วก็จะมีเจ๊หมวยนะครับเขียงในทุ่งพระเมรุนะครับได้ ถวายกระดูกหมูตือฮวนนะครับมาเข้าโรงครัวนะครับท่านหลวงพ่อเห็นว่ามีปริมาณจำนวนมากจึงได้แบ่งแจกจ่ายให้กับทางญาติโยมได้นำไปปรุงอาหารนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณเจ๊หมวยนะครับ แล้วก็ อีกหลายๆท่านอีกหลายๆภาคส่วนนะครับ ที่ได้มอบวัตถุดิบมานะครับทั้งปัจจัยทั้ง วัตถุดิบต่างๆนะครับ ลำโพงลำโพงร้องนะครับไม่ใช่ฟ้าร้อง <laughs> ขอให้ ลมลมมันพัดไมค์นะครับไม่ใช่เสียงไม่ใช่เสียงฟ้าร้องเดี๋ยวข้างในเขาจะตกใจนะครับ เดี๋ยวผมเบาลำโพงนิดหนึ่ง ไอ้นี่มันหล่นหายไป มันหล่นหายไปปะ
ไม่หักไม่หัก
ไม่ใช่มันหายไปปะ
เออผมถอดออกให้มันจะรับเสียงได้ดีขึ้นเนี่ย
ไม่ใช่ถ้าถ้าถอดออกเอาเวลาเวลาโดนลม
เอาลมกระแทกโอเคเดี๋ยวเราแป๊บนึง
เออ ครับขณะนี้ณวัดม่วงตะลดนะครับวันนี้ทีแรกคิดว่าน่าจะมีคนน้อยก็ที่ได้ประชาสัมพันธ์ไปเพราะว่ามีอาหารที่เข้ามาแจกเพิ่มเติมมากนะครับก็ตอนนี้ก็มีประชาชนที่มาเดินทางมารอรับอาหารอยู่ก็เป็นจำนวนมากพอสมควรนะครับในส่วนอาหารสด ถ้าได้ทำก็รับไปนะครับรับไปนะฮะ นะครับเล้งถุงเบลเลอร์เลยนะครับ
ลืมปิดใช่ไหมล่ะ ในน้ำปลดออกเลย
ไม่ถ้ามันถ้าไม่ใส่เวลานี่เสียงโดนลมมันจะดัง
โดนลมไหม โอเค อ่ะเอาเลย
มามาด้วยกันไหมครับมาด้วยกันไหมพี่ เหรอ ขอบคุณหลวงพ่อด้วยลูก ใช่ไหม เอาไหมถ้าไม่เอาไม่เป็นไรไม่เอาไม่เป็นไรอ่า คุณยายมีถุงมาไหมครับ เอากระดูกหมูไหมครับ มีมาถุงเดียวใส่หมดไหม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ข้าวข้าวมันไก่มาร้อนๆนะครับกำลัง กำลังแพ็คอยู่นะครับ ท่านท่านที่มารับอาหารนะครับเอาข้าวใส่ก่อนนะครับผมว่าควรจะเอาข้าวใส่ในใต้ท้องก่อนเพราะว่า ถ้าเป็นถุงเนี่ยเป็นพวก ที่เป็นถุงอ่ะมันเอาข้าวเดี๋ยวมันจะได้ไม่แตกนะครับถ้าเอาถุงร้อนใส่ไปก่อนเดี๋ยวข้าวไปทับเดี๋ยว เวลาขับรถหรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์แตกเดี๋ยวจะ ไว้ด้านบน นะครับคุณยาย อ่าครับ นะครับ ก็ อันนี้ในส่วนด้านหลัง นะครับ